คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะในช่องวินวิน Channel นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมโลมานะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นเกมเกมคล้ายๆกับเกมโลมานะรูปมันคล้ายโลมานะครับ แต่ว่าเป็นเกมในค่าย พี จี นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เล่นไปหมดไป สองพัน แล้วนะฮะหมดไปแล้วรอบนึงนะฮะ <laughs> ยังไม่มาเลยนะครับ ยังไม่เจอเลย ผมว่าจะลองซ้ำดูอีกทีนะ ผมว่ามันก็ยังแลดูจะมีลายพอเข้าท่าอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าจะลองซ้ำดู อ่ะเมื่อกี้รอบที่แล้วผมเล่นไปผมซื้อนะ รอบนี้ผมจะลอง bet เองดูนะ เริ่มไปที่ สามสิบ แล้วกันนะครับ ขอ auto ไป สัก สามสิบ รอบก่อน ถ้าดูแล้วลายมาก็อาจจะซื้อนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ คือ มันก็ลายมันก็ดีอ่ะ มันมีตัวคูณด้วยนะฮะ แต่ว่าต้องเป็นตัว Y นะ แบบเนี้ย Y มามันจะเพิ่มตัวคูณ แต่คูณห้าหรือเปล่า สวยครับ ดอกแรก ก็คือมีตั้งแต่คูณสอง สาม แล้วก็ห้านะฮะ วิมาไหม มาไหม scatter scatter ใช้แค่สามตัวนะครับ มับ เบรกเย็ดไม่ลง <laughs> ไม่มา ก็คือ scatter ใช้แค่สามตัวนะฮะ ลงสามตัวก็ได้ free game free game ก็จะเก็บตัวคูณไว้เอ้ย ดอกนี้สวย อือหือทำไม scatter ไม่ลงอีกตัววะเนี่ย คือจ่ายรายจ่ายมันเยอะอยู่พอสมควรนะ เท่าที่ดู แล้วก็ถึงคูณจะออกน้อยหน่อย แต่ว่ารายจ่ายมันก็พอโอเคอยู่นะ จ่ายหนักอยู่เหมือนกัน ถ้าเข้าตัวคูณด้วยก็ยิ่ง แจ๋วแวบเลยนะฮะ <laughs> ไปสิบห้าหมุนแล้วยังไม่เจออะไรนะครับ แต่ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ รอบเมื่อกี้ที่ผมเล่นก่อนหน้านี้คือทุน สองพัน เหมือนกันนะครับ ก็คือซื้อไปก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ ว่าต้องซ้ำดูเพื่อมา ต้องลุ้นให้มันมานะ ไม่มาก็เจ็บอีก สองพัน นะครับ ลายก็ลงได้หมดนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนะ เข้าให้ตัวให้เหมือนกันนะ ไม่มีลายอะไร วายมา คูณห้า วายมาอีกสวยครับ แต่วายเกมนี้มันเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มันใช้รอบเดียวนะครับ <laughs> รอบที่สองมันไม่ให้นะฮะ มันใช้แค่รอบเดียว พอให้ตัวคูณปุ๊บมันก็ อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว มาไหม มา ไม่มา คือ bet เองเนี่ย scatter จะเข้ายากมาก เกมนี้ ยากจริง สามสิบรอบก็ถือว่าโดนไม่เยอะนะครับสามสิบรอบโดนไปแค่ ร้อยหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ลองซื้อดูแล้วกันนะครับเบ็ดยี่สิบซื้อไปพันห้าเลย ไปมาดูดิว่าจะเป็นยังไง จะแตกไหม ก็ลุ้นให้แตกอย่างเดียวนะครับไม่แตกก็เกลือ ว้าไม่ได้ฟานสิงโตแบบโลมาคล้ายโจ๊กเกอร์นะครับ <laughs> ดอกแรกดอกสองโหเกลือครับ ยังไม่เจอตัวคูณมาเลยนะ ยังไม่มีวายมา มาแล้วเออคูณละคูณสอง คูณน้อยไปหน่อย มันก็จะล็อกวายล็อกคูณไว้เออสวยครับดอกนี้คูณสามแจม ต่อวายมาด้วยคูณสามโอ้โหรองเท้า รองเท้าไม่มาแถวแรก ยังยังไม่คืนทุนนะ มันจะได้หกร้อยเอง วายมาเออสองตัวสวยมีคูณห้าด้วยแจมรองเท้า อีแตะ อีแตะมาคูณสิบหกสวยดอกนี้ ได้หกร้อยเย็ดเป็ดทำไมได้น้อยจังอะ พันสอง จะโดนไหมเออมาแล้ว มาแล้ว ได้แปดเองครับ คูณมาเยอะแล้วนะเนี่ยคูณสิบแปดแล้วนะ วายมาเออ แจ็คมาดิแถวแรกไม่มีเจ โหถ้าเจมานี่ก็เป็นเรื่องเหมือนนะ ได้พันห้าห้าสิบ <laughs> ซื้อไปพันห้าได้มาห้าสิบบาทอ่ะเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบไป มาดูดิจะเป็นยังไง รอบแรกเกลือนะครับถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะเท่าทุน ได้มาห้าสิบ เสือเสือหน้าลงแถวแรก อืม เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยสู้เขา โอ้โหวายมาไม่ทำงานอีก โอ้โหสิบดูดิเต็มหน้าจอไปหมดแถวแรกไม่ลง เออโอ้โห วายมา ขอวายตัวหนึ่ง สวยครับมา คูณสาม พอยังชั่วที่มีวายมาไม่งั้น คอมโบฟรีเลยนะครับ ถ้าไม่ได้วาย ก็ไม่ได้ตัวคูณนะฮะ ได้อีกคูณสามมาคูณเก้าแล้ว อีกสองหมุน อื้อหือวายนะวายหน่อย โอ้โหนะ มันจะ combo ฟรีวายมาแล้วไม่ทำงาน สวยดอกนี้ไม่มีวายอีก อื้อหือ ขอวายตัวหนึ่งเออ ไปคูณสิบสอง ยี่สิบหกโอ้โหเกลือครับทุกคน ตานี้ ได้ไม่ถึงพัน เย็ดเป็ดเลย ต้องซ้ำแล้วล่ะต้อง bet เองแล้วไป เทอร์โบไปครับ เกือบได้ อุ้ย ลงเองอุ้ย <laughs> bet ห้าสิบครับ โอ้โห ทั้งที่ว่า scatter มีมาอันเดียวนะแล้ว combo แล้วหล่นมาสองอันครับโคตรฟลุก มาดูที่ bet ห้าสิบเป็นยังไงฟลุกจัดเลย วายไปวายมาดิ อุ้ยมาครับวายสองตัวคูณห้ากับคูณสอง ร้อยสามสิบเจ็ดแจมดอกนี้ ได้มาเก้าร้อยแล้ว เมื่อกี้นักรบมานักนักรบมาเต็มเลยฮะ วายมาแต่ไม่ทำงานอีกแล้ว วายขี้เกียจ เฮ้ยนี่ bet ห้าสิบนะสวยวายสองตัว สามตัวครับ เออเอาละคูณสิบห้าแล้วขอช็อตหนักๆแล้วพร้อมวายหน่อยแล้วกัน ช็อตหนักๆอือ วายมาอีกตัว สวย เจ็ดสิบสวยครับ เออไหลไหลไหลรองเท้ามาตี <laughs> ก็ยังได้อยู่นะครับดอกนี้พันสาม เหลืออีกสามหมุนฮะ สวยสวย สวยครับวายมาแล้วคูณสอง ได้น้อยจัง โหไม่สมศักดิ์ศรี bet ห้าสิบเลย ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยที่ได้สามพันสี่ นี่ยังดีครับขับขึ้นมาได้แล้ว bet เองก็มาครับ <laughs> นึกว่าจะไม่เข้าปกติมันเข้ายากนะ อ่ะลองหกเจ็ดสิบ หมุนไว้ก่อน กดเองไว้ก่อนนะฮะ เออเสือมาได้คูณสองก็ยังดี เพราะซื้อไปสองรอบก็ เกลือทั้งสองรอบเลยนะ เผื่อมันฟุกเข้าเองดีกว่า นี่เป็นไงวายมาแล้ว คิวมาดีแถวแรกไม่ลง อื้อหือสวยๆหน่อยลูกข้อเออวายมาแล้ว โอ้โหได้คูณห้าครับทุกคนแต่ว่าได้น้อยมากตอนมันคอมโบอุ๊ยมาแล้วมาแล้วอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว มับมับอื้อหือยังครับยังได้ลุ้นต่อ ตุกแอกมาตุกแอกตุก โอ้โหนักรบแถวสอง ถ้าลงมานี่ล้างแทบหมดจอเลยนะมีโอกาสลุ้น scatter อีกตัวหนึ่ง สวยเสือคูณห้า แจมไปต่อ ยังได้แปดสิบสี่คูณห้า ยังเรื่อยๆอยู่ นี่กดเองเข้าดีอยู่นะ กดไปร้อยหนึ่งเลยแล้วกัน ขอวัดเลยวิเสือมา วายมาด้วยคูณสามเอ้ย นักรบแถวแรกไปดีไม่ลง วัดดวงแล้วเป็ดร้อยแล้วครับ อือหือ เฮ้ยหน้ากาก อืม ขอเข้า free spin เถอะสวยครับเสือ วิมาแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว ตุกแอกไหมตุกแอกตุกแอกวายมา <laughs> ได้ลุ้นต่อขอทั้งรบแถวสองก่อนล้างจอไปทีนึง ตุกแอกโอ้โหเย็ดเป็ดเลยอุ้ยลงนี่ว่ะโอ้โหลงอันที่สาม มาดีเบ็ดร้อย ก็มาดีครับ มามามา วายมาแล้วมาตั้งแต่หัววันคูณสองโอ้โหนักรบก็ไม่ได้อยู่ดีนะวายมันใช้ครั้งเดียว วายมาอีกที ได้คูณสองสวยครับนักรบไปคูณห้า มาแล้วเป็นคูณเก้าโอ้โหสวยครับดอกนี้ สามพันสอง ยังเหลือฟรีอีกเยอะ ยังมีฟรีให้ลุ้นอีกเยอะเบ็ดร้อยให้สมศักดิ์ศรีหน่อย วายสองตัวสวย สิบสี่แล้วคูณสิบสี่ไปแล้ว โอ้ เบ็ดเองเข้าดีว่ะ วายมาแล้วสวยคูณห้าดิคูณสาม เอาละสิบเจ็ดไปแล้วครับคูณเหลืออีกสามหมุนขอหนักๆหน่อย อือหือวายไม่มา โอ้โห อย่าบอกนะอั้นแค่นี้ จริงๆครับ หกพัน โอ้โห เบ็ดร้อยอะเนี่ย โอ้โห คนอื่นเขาแตกกันเป็นแสน ผมที่หมื่นหนึ่งยังไม่ถึงเลย โอ้โห ก็ยังดีครับ อ่ะ ยัดไปเลย สองร้อย มีทุนหมื่นหนึ่งแล้ว ไป กดเองดีกว่า ซื้อไม่ค่อยเข้า โอ้โห เกือบได้ อุ้ยเสือ อื้อหือ เสือมาแต่ไม่มีวาย อือหือ นี่นั่งลุ้นเลยนะ ลุ้นมากเลยนะ เบ็ดสองร้อย ไม่เคยเล่นเลย สวยครับ อือหือ เสียดายเบ็ดร้อย อุ้ยเกือบได้ เกือบได้ เกือบได้ครับทุกคน อยากได้ free spin น่ะ เบ็ดสองร้อย มันจะแตกอย่างคนอื่นเขาไหม สวยครับเสือ วายไม่มีเหรอ อุ้ยดอกนี้ อุ้ย ทำไมไม่มีวายมาสักตัวหนึ่งวะ อุ้ยนักรบ นัก นักรบเต็มแผงอ่ะ อุ้ยเจ็ดพัน เพิ่งจะเมกาเอง โอ้ยหมื่นห้าเอ็ดโด เอาดี ยังเอาขึ้นมาสองหมื่นแล้ว หืม อื้อหือ มันน่าจัดจริง สักสี่ร้อยไหม <laughs> เบ็ดสี่ร้อยไหม อื้อหือ ขึ้นมาสองหมื่นว่ายังมากดเองครับ เอาสักทีดีไหม สองหมื่น สองหมื่นสี่ กดอีกสักสี่พัน สิบรอบเอง ถ้าสี่ร้อย อื้อหือ คิดแล้วเนี่ย ช่างใจ เอาก็เอา มา สี่ร้อยเลย ทุกคน เป็นไงให้เป็น เป็นไงให้เป็น นานๆทีจะได้กดกับเขาสักทีหนึ่ง สี่ร้อย สี่ร้อย ขอ free spin ทีเถอะ เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้สุดจัดเลย ถ้าเกิดว่าได้คูณห้านี่จะขนาดไหนครับ นะ ไม่อยากจะคิด <laughs> แค่คูณสองก็หรูแล้วนะครับ เมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่เข้าตัวคูณอ่ะ แบบนักรบเต็มจอเลยมั้งเมื่อกี้ขาดไม่กี่ช่องเอง อย่างโหด อุ้ยสี่ร้อยล่วงโคตรไวเลย ไปต่อเลย ไม่หยุดแล้ว กำลังมัน กำลังมัน ขออีกหน่อย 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 เฮ้ย เอามั่งทีเฮ้ย เหลือหมื่นเจ็ดแล้วเนี่ย เอ้ยวายสองตัวโอ้ยคูณสี่อีแตะมา หน้ากากไม่มา โอ้ยยังโหดอ่ะ ยังโหดอ่ะได้นิดเดียวเองไงโอ้โห scatter อะไรครับเนี่ย เออวายมา เอไป หน้ากากแถวแรกไม่ลง มาตัวเดียว สู้เขาสู้เขา สู้เขา ขอแบบชุดเมื่อกี้ก็ได้ชุดแบบ นักรบเต็มจออะไรก็ได้ไม่ต้องตัวคูณก็ได้ปะ <laughs> เสือ เสือแถวแรกมาเสือ เสือ ไม่ลง เสือมาเยอะอยู่แต่ว่าไม่ลงครับแถวแรก เอ้ยดอกนี้สวยห้าร้อยคูณห้ามา กลับมาอยู่กลับมาหมื่นเจ็ด ผมจะล่วงเอาแล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นไป bet สี่ร้อยนี่โคตรโหดอ่ะแป๊บเดียวถ้ามันไม่มาลดวบวบวบเลยนะฮะ ดูดิ เฮ้ย จะบอกนะว่าจะเกลือ โอ้โหไม่ลงอีกแล้ว เฮ้ย ลงยากลงเย็นยังวะ เหลือหมื่นสองแล้วเนี่ย โอ้โหวายมา นักรบปะเออดอกนี้สวย อุ้ยเสือต่อ มาอีกที โอ้โหฮัตเคลงแถวสองนี่เป็นเรื่องอีกนะ กลับขึ้นมาแล้วหกพันแล้ว หกได้หกพันนะกลับมาหมื่นแปดไปต่อ ยังมีชุดใหญ่ๆให้ดูอยู่ คูณห้าโอ้โหเมื่อกี้ทำไมไม่ได้คูณห้าวะหกพันคูณห้าแบบเนี้ย นี่ไงนี่ไงมาแล้วครับ มาแล้ว มามึงมา เข้าสี่ร้อยครับทุกคน งานนี้ต้องแตกแสนแล้วงานนี้ต้องแตกแสนวายสองตัว วายตัวหนึ่งโอ้ยยังแจ่มโอ้ยยังสวยครับไม่ทันไรคูณสิบสามแล้วตาแรก มา มาต้องแตกแสนกับเขามั่ง อย่าอั้นแค่นั้นเอง ขอร้องอย่าอั้นโอ้โหอะไรครับเนี่ย ชุดใหญ่ชุดใหญ่ขอชุดใหญ่มา วายมาสวย เสือมาสวย สิบหกคูณแปดร้อย เอาดิ หมื่นสอง หืมมา ขึ้นมาสองหมื่นเจ็ดแล้วครับ ใน free game ได้สองหมื่นเจ็ดแล้ว อย่าพึ่งอั้น เออ คูณสาม ไม่ combo ต่อครับทุกคนผมว่าอั้นแหละ ไม่น่าจะมาแล้วตาสุดท้าย นั่นไง กะไว้ไม่มีผิด สามหมื่นสาม แจมจันเมืองพิจิตรครับ <laughs> โอ้โหลุ้นเยี่ยวเหนียวหมดเลย ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะนึกว่าจะแตกหนักๆหน่อยนะครับ bet สี่ร้อย ได้มาสี่หมื่นแปดรวมยอดแล้วก็ สี่หมื่นแปดนะครับทุกคนทั้งหมด ถือว่าโอเคอยู่ ไม่น่าจะไปต่อได้ครับผมว่าเกมมันน่าจะอั้นแล้วแหละ ถ้าไปต่อก็มีโอกาสโดนนะครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ